เพราะว่าใจ กลัวกลัวเธอจะทิ้งกันจากไป
งง
ลืมคนที่เคยบอกรัก
ไม่อยากให้หลบเลย ไหวไหม
หนูว่าหนูว่าคีย์มันต้องสูงขึ้นแล้วหนูต้อง
ต้องหลบ แล้วก็ไปหลบตอนปลายก็ได้นะ โน้ตอะไรไม่รู้
แต่ถ้ามันไม่หลบมันก็จะไม่หลบเลยนะมันมันมัน
อืม
มันจะถึงเอง
มันถึงเองอ๋อ
ใช้ให้ชินบางทีการร้องนะถ้ายิ่งเสียงจริงนานมันยิ่งแข็งแรง
ใช่ค่ะ
มันทำให้เราขึ้นสูงได้ตลอด เออถ้าการวอร์มมันต้องแบบอยู่เสียงจริงให้ได้นานเล่นกว่าเสียงกว้างขึ้นทีละนิดทีละนิดทีละนิดทีละหน่อยทีละหน่อยทีละหน่อยมันก็จะแข็งแรงอะเราต้องสู้มันนิดนึงตอนแรกมันจะรู้สึกอึดอัดนิดหน่อยอาจจะแบบรู้สึกตึงๆนิดนึง
อย่างนี้ก็ช่วยเนาะ อย่างเงี้ยทำให้แข็งแรงขึ้น
ใช่ ดึงกระเดือกลงมาจริงๆสูงใช่
สูง
อะไรอย่างเงี้ยอ่าใช่อันนี้ก็ช่วยให้แข็งแรงทำดิ
ไม่ไม่รู้ไม่รู้ว่าสูงหรือเปล่า
ทำได้พอทำเรื่อยๆตรงนี้จะเริ่มแข็งแรงขึ้น
เขาหลบ หลบมันก็หลบแต่ว่ามันมันช่วยแข็งแรงใช่
หลบแข็งแรงไงใช่ป่ะเออ
นิวก็เป็นมันเมื่อก่อนนิวหลบไม่แข็งแรงนะนิวก็
พอใช้บ่อยๆมันจะเสียงมันจะแทงขึ้นไปได้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เสียงสูงเสียงเขาพุ่ง
อืม
เป็นเด็กที่โอเคเลยเรื่องเรื่องเสียงเขาอะเอาอยู่แต่เรื่อง feel อะ
ไม่ค่อยอยู่
กับลอกกับรอยสักเท่าไหร่
เออ
แล้วแต่อารมณ์อะไรอย่างเงี้ยยังเด็กอยู่นิดๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่เป็นไรพอเราฝึกไปเรื่อยเดี๋ยวก็ค่อยอยู่ตัวอ่ะเราจะขึ้น เอ หนึ่ง เลยนะคะ ลองด้วยกันเนาะ
ครับ
อ่าแกล้งเตะนิดนึงให้มันยาวเท่าที่เราจะทำได้ลมมันหมดตรงไหนแล้วก็เพิ่มใหม่ตรงนั้นเพิ่มใหม่ตรงนั้นตามใจเราเลยเท่าที่ไหวนะคะจมอยู่กับหนึ่งสองสาม
จมอยู่กับตัวเองติดอยู่กับเวลา ทำไมเธอไม่มา เธอหายไปนานเหลือเกิน ยังมีคนที่คอยอยู่วันและคืนเฝ้ามองมาใคร ทำให้เธอห่างเหิ
อ่าร้องมา
น ผ่านไปแต่ละวัน ก็ยังหวั่นในใจ ว่ามันเกิดอะไร กับรักที่เธอให้มา เธอยังรักฉันหรือเปล่าเธอมีใครสำคัญกว่าเพียงแค่ คิดยังปวดร้า
แล้วแล้วไหน
ว เพราะว่าใจ กลัว กลัวว่าเธอจะทิ้งกันจากไป ลืมคนที่เคยบอกรักกัน ลืมทุกๆอย่างมันอ่อนล้าและสับสน
ไม่เห็นเพี้ยนเลยร้องเงี้ย ก็ใช้ลมอย่างเงี้ยค่ะทีนี้ลองเพิ่มคีย์นะ จมอยู่กับตัวเองหนึ่งสองสาม
จมอยู่กับตัวเองติดอยู่กับเวลา ทำไมเธอไม่มา เธอหายไปนานเหลือเกิน ยังมีคนที่คอยอยู่วันและคืนเฝ้ามองมาใคร ทำให้เธอห่างเหิน ผ่านไปแต่ละวัน ก็ยังหวั่นในใจ ว่ามันเกิดอะไร กับรักที่เธอให้มา เธอยังรักฉันหรือเปล่าเธอมีใครสำคัญกว่าเพียงแค่ คิดยังปวดร้าว เพราะว่าใจ กลัว กลัวว่าเธอจะทิ้งกันจาก ไป ลืมคนที่เคยบอกรักกัน ลืมทุกๆอย่างมันอ่อนล้าและสับสน สับสน
ตรงนี้ไม่สวย
เดี๋ยวมันสู้ดนตรีไม่ได้พอเป็นงั้นปุ๊บอะก็เหมือนกับว่าปัจจัยในการร้องของหนูที่หนูร้องในบ้านอะมันไม่ใช่แล้วไงมันเปลี่ยน หนูเคยร้องเบอร์เจ็ดอยู่ในบ้านหนูขึ้นเวทีหนูไปร้องเบอร์เก้า เอาแค่ขึ้นมาจากเจ็ดเป็นแปดนะลูกก็ยังยากเลยเพราะเพลงหนูเสียงเต็มสูงปี๊ดปี๊ดเนี้ยตลอดเวลานะคะเพราะฉะนั้นที่อย่าง week สองอะที่มันมีอาการที่ว่ามันคุมไม่อยู่อย่างเงี้ยมันคือเกิดจากนี้จริงๆแต่ก่อนครูก็เคยเคยวิเคราะห์ตัวเองว่าทำไมเวลาครูซ้อมในบ้านครูว่าครูร้องได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ครูขึ้นเวทีปุ๊บทำไมเราทำไม่ได้อย่างตอนซ้อมครูก็มานั่งนึกอยู่ตั้งนานจนกระทั่งครูเริ่มจับจุดได้ว่าครูใช้แรงไม่เท่ากับตอนซ้อม เพราะถ้าเกิดว่าหนูรู้สึกว่าหนูร้องในบ้านดังแค่ไหนขึ้นเวทีก็พยายามประคองตรงนั้นไว้พอหนูประคองตรงนั้นไว้เนี่ยเดี๋ยวทางดนตรีตอนช่วงที่หนูซ้อมเขาจะ mix เองว่าเสียงหนูจะควรจะดังประมาณไหนทำให้เวลาขึ้นไปมันไม่เป็นภาระว่าเราไปร้องตะโกนไว้ก่อนถูกไหมลูกพอเราขึ้นไปเกิดเราแรงตกเนี่ยเขาก็ตั้งไว้แค่นั้นละเขาไม่มาปรับเพิ่มให้เรา ถ้าเกิดหนูขึ้นไปแล้วหนูหนูรู้สึกว่าหนูร้องได้แค่ไหนที่เคยทำในบ้านทำแค่นั้น แล้วเดี๋ยวเขาจะ balance ให้เราเองนะคะพอ balance เสร็จแล้วพอขึ้นไปบนเวทีคราวนี้มันจะได้ไม่มีปัญหาว่าหนูต้องไปเปลี่ยนตัวเองบนเวทีมันไม่ทันหรอกนะคะงั้นหนู safe ด้วยการปรับให้หนูร้องใน volume เท่าเดิมที่เราเคยทำหรือขึ้นอีกอย่างมากไม่เกินครึ่งหรือหนึ่ง step ขึ้นมากกว่านั้นคุมไม่ได้แล้วค่ะ ความดังของเสียงเป็นตัวหนึ่งที่ฉุดเรื่องของโน้ต ลมเคยยาวเท่าไหร่มันจะหดสั้นลง ถูกไหมลูกเพราะว่ามันต้องมันเป็นสัดส่วนที่แปรผันตามกันอะหนูใช้อันนี้เยอะอันนึงก็ต้องลดลง
อืม
ถ้าหนูร้องเบาหนูจะร้องได้ยาวขึ้นแต่หนูร้องดังปุ๊บมันจะร้องได้สั้นประโยคสั้นลงเพราะลมมันหมดไงลมหนูมีเท่าเดิม หนูสามารถที่จะทำให้ตัวอ้วนขึ้นอีกเท่านึงได้เหรอเก็บลมมากกว่าเดิมเท่านึงได้ไม่มีทาง ถูกไหมคะงั้นตอนนี้หนูต้องเข้าใจถึงปัจจัยตัวนี้ให้ดีนะคะแล้วขึ้นบนเวทีหนูจะได้ตัดปัญหาเรื่องที่ว่าทำไมหนูคุมมันไม่ได้ เพราะครูว่าสาเหตุหนึ่งก็คือที่ครูเห็นว่าแอนน่าจะเป็นใครที่ครูเป็นมาก่อน คือเราพอเราขึ้นเวทีเราเราฮึกเหิมอะ
อืมอืม
แล้วเราก็แบบว่าโอ๊ยฉันมีเท่านี้ฉันอยากจะใช้เพิ่มอะไรเงี้ยแต่เราลืมไปว่าทุกทีเราไม่ได้ใช้ขนาดนี้เราใช้เกินกำลังใช้เกินกำลังปุ๊บเป๋หมดเลยครูเคยแบบว่าร้องเสร็จลงมา <laughs> อยากจะร้องไห้ว่า <laughs> ไม่น่าเลย
อืม
คือตอนนั้นอะตอนที่เราซ้อมในบ้านหรือว่าซ้อมยังไม่ขึ้นเวทีครูจะใช้เสียงหลบตอนท้ายของเพลงบางเพลงที่สูงมากๆครูหลบแล้วครูก็รู้สึกว่าเออมันก็สวยมันก็ไม่มันก็ไม่ได้ drop มากแล้วก็เราทำให้เสียงค่อนข้างต่อเนื่องกันแต่พอขึ้นเวทีพอครูเห็นคนแล้วอย่างที่บอกว่ามันอยากสนุกมากขึ้น
เราก็เลยเต็ม
ใช่พอเต็มปุ๊บแป๊กเลยค่ะแล้วจบตัวสุดท้ายด้วยนะที่เป็นอะ แทบจะเอาหัวมุด <laughs> ลำโพงหรืออะไรดี นะคะรู้เลยว่าการขึ้นเวทีไม่ใช่เอาไปตายเอาดาบหน้าหรือไปเสี่ยงเอาตรงนั้นไม่ใช่